โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ หมอนะครับ ยกเคสอุทาหรณ์นะครับก้านใบเหลียง ทะลุลำไส้ อาการนะครับคือปวดท้อง อาการคล้ายไส้ติ่งอักเสบ กินเมนูใบเหลียงต้มหรือผัดให้สุกเคี้ยวให้ละเอียด เจอก้านแข็งๆนะครับ อย่ากินเคสแรกของโลกนะครับ ก้านใบเหลียงทะลุลำไส้นะครับ เกิดขึ้นในไทย คุณหมอหลายท่านนะครับ รวมถึงคุณหมอธนวัฒน์ธนทัศน์นะครับ ที่อัดคลิปบอกเล่าเรื่องผ่าน TikTok นะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่ชื่นชอบเมนูอาหารที่ปรุงจากใบเหลียง เคสนี้นะครับเป็นเคสที่ผู้ป่วยชายมาพบแพทย์ด้วยอาการปวดท้องและมีไข้นะครับ อาการคล้ายไส้ติ่ง หมอจึงคิดว่าไส้ติ่งผ่าเข้าไปไส้ติ่งปกตินะครับ แต่พบใบเหลียงตำทะลุลำไส้นะครับ <coughs> เคสลักษณะนี้ CT สแกนไม่เจอ เพราะก้านพืชเป็นสารอินทรีย์ทำให้ CT ตรวจไม่พบ วินิจฉัยยาก เคสนี้รักษาด้วยการผ่าตัดเอาใบเหลียงออกนะครับ แล้วเย็บลำไส้ที่ทะลุสำหรับข้อสงสัยที่ว่าใบเหลียงตำทะลุนะครับ ใบเหลียงตำทะลุได้อย่างไร คุณหมอนะครับให้ข้อมูลว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยย่อยเซลลูโลสไม่ได้ ก้านแข็งๆเนี่ยของใบละเอียด ดึงก้านออกนะครับ ต้มหรือผัดให้สุกนะครับ เพื่อให้ก้านเปื่อยนะครับ เพราะว่าใบของเหลียงเนี่ยมันจะมีความคมตำนะครับ ทะลุลำไส้ได้นะครับ การรับประทานเนี่ยจึงต้องเคี้ยวครับให้ละเอียดนะครับ จะได้ไม่เป็นเคส report รายที่2นะครับสำหรับผู้ป่วยใบเหลียงตำทะลุลำไส้เนี่ยมีรายงานว่าผู้ป่วยชายอายุ 40 ปี มาพบแพทย์ด้วยอาการปวดท้อง ท้องน้อยด้านขวา เป็นเวลา 1 วัน รวมกับไข้ต่ำๆนะครับ ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการพบเม็ดเลือดขาวสูง การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ช่องท้อง CT พบว่าไส้ติ่งขนาด 7 มิลลิเมตร แต่ไม่พบการอักเสบของรอบไส้ติ่ง ไม่พบลมในช่องท้อง หรือสิ่งแปลกปลอมให้เห็นนะครับ ขณะแพทย์ตัดสินใจในการทำงานผ่าตัดผู้ป่วยนะครับ พอนึกถึงภาวะไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันนะครับ ระหว่างผ่าตัดก็พบก้านใบเหลียงนะครับผักเหลียงยาว 2.5 เซนติเมตรอยู่ภายในลำไส้เล็กส่วนปลาย ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการทะลุนะครับของลำไส้ หลังผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดี ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ใกล้ตัวมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกินใบเหลียงผัดไข่ หรือผักอะไรต่างๆเนี่ย ใบเหลียงเนี่ยยิ่งชอบเลย ฉะนั้นเนี่ยคนที่ฟังข่าวนี้ทั้งคนกินหรือคนไม่กินเนี่ย รู้ไว้นะครับ อาจจะไม่ใช่ใบเหลียง อาจจะเป็น สิ่งอื่นๆ เป็นเมนูผักพืช อะไรก็ได้นะครับ ต่างๆให้เราได้มีการไม่ประมาทนะครับในการกินในชีวิตของเรา ว่าเราจะเข้าอะไรระวังกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วย